พวกเราก็ต้องถามจิตของพวกเราเองว่า เราเหนื่อยมากพอแล้วหรือยัง เราทุกข์มากพอแล้วหรือยัง สภาวะที่มันเกิดขึ้นกับกายและใจของเราในปัจจุบัน ที่มันบีบคั้นจากการทำงาน บีบคั้นจากร่างกาย บีบคั้นจากบุคคลภายนอก บีบคั้นจากภัยธรรมชาติต่างๆ บีบคั้นจากความรู้สึกนึกคิดที่ทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ทุกๆวันนี้ มันเพียงพอหรือยังกับกำลังใจของเราที่จะเดินออกจากสภาวะต่างๆเหล่านี้ ค่อยๆถือกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วมองดูจิตของเรา ถัดจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราต้องถือกรรมฐานทางเดินแห่งการหลุดพ้นเป็นหลัก ใครจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเป็นเรื่องของเขา แต่ใจของเราต้องบอกให้ได้ว่าอะไรคือจุดหลักในชีวิตของเรา วินาทีนี้ถัดไป เรื่องราวต่างๆ ภัยต่างๆ จะมาบีบคั้นพวกเรามากขึ้น เวลาก็เหลือน้อยลง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินจิตของเราให้ถึงซึ่งแดนพระนิพพาน ดังนั้นทุกๆวัน การทำงานก็ดี การช่วยเหลือบุคคลอื่นก็ดี เราตั้งใจทำทั้งหมด เพื่อให้ทานบารมีของเราเต็ม ทุกๆครั้งที่เราให้ทาน เราอย่าไปคิดหวังว่าเราจะได้อะไรกลับมา ให้เราทำแล้วทิ้ง ทิ้งหมายความว่าทิ้งอารมณ์ความหวังนั้นเสีย ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานด้วยสิ่งของ การให้ทานด้วยแรงกาย การให้ทำเป็นทาน หรือการให้อภัยทาน ก็ไม่หวังสิ่งใดๆกลับมา แต่สิ่งที่หวังมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ก็คือการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด